ใส่มือบ่ได้เห็นหำติ
โอ้ขาดอยู่ได้หันเลย
เออเห็น
ครับอยู่
เห็นก็ย่านะ
โอ้ยขาดอยู่ได้
บ่เห็นเนาะบ่เห็นเนาะ
หำย้อนอยู่บ่
คน ต้องทำใจกัน มันพดแล้ว
เดี๋ยวเนาะ
โอ้ยาวเลย กินเม็ดป่ายไปเลยเนาะ ไปอยู่ต้องมีตัวนี้จะกู
มัดบอล
เออ
กันไว้
กันไว้
จนได้มัดมันเนาะ
สบายดีหรือว่าสวัสดีทุกคนนั่นมื้อนี้ก็ พ่อโฮด ได้พา หมู่ หรือว่าพวกทีมงาน3-4คนเนาะ ขึ้นมาอยู่หากิน หา พึกนก กินมาให้เนาะ แต่ว่ามาแล้วก็มือ มอทวีต สิได้มา จังอยู่นี่ ไปทับ นอนอยู่นี่มื้อนี้นะ จุดเพิกไม้ก็ จุดนี้แหละ ไปเพิกเลยทุกคนเลย พอได้นก7-8 โตวพอได้มากิน ไปกินข้าว พอกินข้าวง่ายไปเนาะตะเวน บ่ายแล้ว วันนี้ล่ะโอ้ที่พาทุกคนลงไป เบิ่งเขาเจ้า เอานกเอาจังลงไปเฮ็ดกินอยู่ ห้วยนี่เนาะ นี่ทุกคนเนาะ คุณนก เขาเจ้าเอาลงไปโคก็แล้วโคอยู่ข้างหลัง โพดมาตำหลังเขาก็เอามาแต่ ฝึก นกกินไม้เนาะ เขาเจ้าเอาลงไปโค ก่อนแล้ว ลงไปโคอยู่ห้วย ก็สวยไปเลยทุกคนเลยอยู่ผู้ไป ไกลแต่บ้านมาเนาะ6-7 ลักไปเลย ทางก็เนี้ยเนี่ย
มาเลาะทางนี้กะ ถือว่าพอได้กินพี่น้องเลยมาอันดับแรกนะ มาหาชมวิวเปลี่ยนบรรยากาศ เปลี่ยนจุดเนาะพันไม้
เป็น
พันไม้น่าจะเคยขึ้นอยู่ทางนี้แต่คอยกะมีค่อยขึ้นแล้วทางนี้มีเคยขึ้นเลยแหละมาเป็นเธอทำอิฐเป็นครั้งแรก
ผ่านไม้นี่โค่นทุกที
คนทุกทีว่า
ทุกที
คอยกับคนทุกทีคือเดียวแล้วไปเชิญก็เป็นคนคือเก่าได้
วันใดก็ <laughs> วันไหนก็ไป วันไหนก็ไปได้วันไหนก็สบาย
โอ้หลายได้หลายเติบลงบนพักนะ
โอ้ได้เติบได้
คนหลายคนมาโฮม อันนั้นว่าโมนึงนะ
อันนี้มันหม้อหนึ่งหนึ่งข้าว
ตัวนี้นี่
เฮ็ดหม้อแกงก็ได้
เออตัวนี้โมแกงตัวนี้
หมอแกงเนาะตัวนี้เนาะพอแล้วเนาะ
เออตัวเฮ็ดหม้อแกง
ล่างคักๆก่อน คักๆก่อน
โอ้ยสวยทุกคนเลยนะ ยาวได้หวยนั่นนะ พูดแล้วขึ้นไปโอ้โหพูดเลย น้ำก็ยังไหลอยู่ ยังบ่ทันแห้งครับ
งามแท้เนาะ
โอ้โห ยังมีขี้ตะลุย
เนี่ยทุกคนเลย เฮ็ดหม้อหนึ่งมื้อแลงนึ่งข้าวมื้อแลงนั่นน่ะ
เฮ็ดหม้อหนึ่งหนึ่งข้าวเลย ทั้งนึ่งข้าวทั้งเฮ็ดหม้อแกงพร้อม
เฮ็ดหม้อแกงก็ได้คันบ่ได้เอาหม้อแกงมากับนั้นเฮ็ดหม้อแกงก็ได้
ครบ
ขัวยังใช้ตำหลังประเภทน้ำเนาะเอาตุกมาตักเอาเนาะ
เรียกเขาเนี่ย เขาก็มาใส่ถุงเสนำไว้
เบิ่งก่อน
พอได้อยู่ได้กินทุกคนขึ้นมาป้ามาดงนี่
แล้วขัว
หล่นนกหล่น กระรอกกระแลกวันนี้แหละ ใส่ผักนี่ ผักเอามาแต่บ้าน
หลายจะเจอพักนะ
ผักโบ้ผักหอม เนี่ย ไปสางเฮ็ดกินอันนี้
แม่นละ ให้นกมันก็หอกกัน
<laughs> ไปสางเฮ็ดกินเนี่ย มันมี นกมีกระหอกผักเฮานำกัน
อันก็เล่นได้พอ
กระหอกก็เล่นนั่นอันนี้ก็หอกน้อยนะ กระหอกน้อย
โอ้ยมื้อแลงก่อนมื้ออื่นก่อนจะกินก็ลอก
ก็หอก
ใส่มือใส่มือบ่ได้เห็นหำติ
โอ้ขาดอยู่ได้หันเลย
เออเห็นก็ย่า
คาดอยู่
โอ้ยขาด
นะ
บ่เห็นเนาะบ่เห็นเนาะ
อยู่ได้
หำย้อนอยู่บ่
<laughs> แต่ดูเอง
หำไอ้เลี้ยง มันเป็นหยัง
เขียงกับปะนี่แล้ว
เออ
ซอยผักหอม
น้ำแกงก็เอาน้ำนี่เลยทุกคนเอาน้ำธรรมชาติเลย
เออ
ใส่ผัก
หน้าแน่นอน ซอยจะเพิ่ม
ก็ได้ก้อนหน้าเจ้าได้ท่านตัวนึง
ขึ้นไปเฮ็ดกินทุกคนเลยบัดนี้
อันนั้น
ผักนกผักกระรอก
ได้คือว่าแล้ว
ใส่หม้อเลย
เขาเมื่อ เจ้าไม่เอา
ขึ้นมาเฮ็ดกินอยู่เทิง
เนี่ย เอ็มคิดดูว่า
นอนอยู่นี่เลยมัน
บัดอันปิดอันนั้นยาเลยโอ้ยา
น้ำไป
<coughs> ที่งอแล้วหนาวเลยมื้อแลง
เกิดแล้วเกิดขึ้นโง่
เอาติดนั้นออกมาปะข้างในเลย
เนี่ยจัง
เอามาหูมืออยู่ทางนี่
เดี๋ยวเต็นมาเพิ่น เนี่ยสิเนี่ยเอาเปนี่แหละ เปก็เขามีผู้ได้แบบนั้นนะ เอาปูนอนเลยเนาะ
ใส่ เครื่องหอมใส่อันนั้นใส่อันนั้นโคจะก่อนเลยเอาเครื่องหอมเช็ดหลัง
โกมันสุกก่อน
เสียบหน่อยใส่หลายเนาะนอนละเสียบหลายบ่ เป็นนัวนี่
คือสิชำนาญเลยแล้วเนาะเฮ็ดกินนี่
ก็ พอเป็น
นั่น
หน่อยนึงพอได้
พอ คนเคยไปป่าเลย
เออ
ทหารนี่เฮ็ดกินเป็นมันก็ใช่วะ ทหารมันครบเลย
เตียวโหดบ่นี่นะ
เออ
เจ้าเอาบัตรทางกลางนะได้ไหม
ทันสมัยเนาะ
กลางเนี่ยเอาเบอร์ตองให้ก็ได้
เออเอาไปสองมาโป๊ก
อันนั้นสางเฮ็ดบ่นึงตัวนั้นน่ะ
ไอ้โหดหนึ่งเก้าพอ
อันยังง่ายก็ไปตัดไม้ไผ่ไม้ยังมาเฮ็ด
พอ
โอ้ยพอแห้งพอมันจะชื่อไทยไหมนี่
บ่นึงอยู่หลายทุกคนเลย
ขัดไหมก็
เดี๋ยวความได้ความรู้สึกบ่ได้กินได้
เอาไปล้างได้ความนะ ล้างต้มไก่ซะนึงก็ได้
โอ้ล่างก็มันก็ บ้านบาดโดนแหละ
ไปทางไม้ได้ป่ะ
ป้องกลางคืนเลยเอาพดบ่อ่านนะ
ตัวนี้นะเอาใบตองใส่นี่เลยก็แล้ว
แล้วเนาะ
เอาใบตองใส่
ครับ มากินกับป้า
หมอนี่ก็ทันสมัย
เสาร์วันอาทิตย์พักผ่อน
พักผ่อน
มากิน
มาป้าพอได้อยู่ได้กิน
นี่
พอต้องออกทุกคน ต้องนำใจกัน มันพดแล้วก็ เป็นที่ผมก็เบอร์พักลงกัน
พอแล้ว ใส่ลายจะหน่อยสิ
บ่แซ่บแล้วเนาะ
เบิดอ่ะพอดีชอบนะ
มีลาย
บ่มีเนาะ
พดกักเลย เอาเครื่องหอมใส่กัน
เอาใส่หอมเอาไฟเข้าก่อนอย่ามันทึก
คืออันนั้น
แขนทึกมือเด้
เขาไปตัดที่ไหนก็ไม่ชอด
หอมช่วยช่วยเลย หลุนใส่นก
คักคักคัก
นกหอนจุบมันครับครับ กินข้าวป้า
อ่า
ฮะพอกินข้าวง่ายพอตะเวนน
กินมานี่
จะขำล่ะ
เราบอก
น้ำกินพอ
อยู่ติดเราสิ ฟอด
มาห้องหมดกินข้าว
เออแม่นแล้วอันนี้นะ แม่น อันนี้ จะนั่งคือกันได้คือ แต่คอย หัน เสียนเป็นมาทางนี้ เป็นเข่งกลางเข่งแล้วมัน ทุกยาก ทุกยาก มันเบี้ยงขึ้นเทิงเลยผงลงกับซุปสวาย โอเคแล้วนี่นะ หิวเขาละ
เป็นแต่แซ่บเนาะ
แซ่บเลย
เบิ่งชิมก่อน
เสียงไหมพอทำไม บ่พอยังละ
อร่อยอยู่บ่
คักคักผมมีคักคักคัก เป็นเลยแท้คักคักคัก
ก็เหาะปนกับนกเนาะ
กระโปรง
อืม
คัก
อืม เอาตักตัก
คักคักคัก
นะมากินข้าวด้วยกันทุกคน
ข้าวเด้อ ข้าว
นก
คุณนก
ใส่บุพัก
ตัวเขานี่
พอกินข้าวง่ายพอตะเวนนี้ใครคำล่ะ
ง่ายดูง่ายดู
มากินข้าวป้า
มา
ง่ายดูง่ายดู
แซ่บแซ่บ
กินข้าวเลยกินข้าวเลยที่ไป เพิกโตอีกยันเขาขำก้นเท่านั้น
ต้อม
บ่หมดจำเลย
อื
หักไปเด้อใจมีแฮวเด้อ
กินให้เบิดกินให้เบิด
มาดอ
มตัวนี้
จะมีแฮวนะ
ไทยมีเฮลโลดหมดแล้วบ่ อ้าว
<laughs> หมอใดก็คือกันเนาะ
มันร้อนแฮวร้อน งำซื้อลูกของเงาไป
อ๋อ เขาอันเขาเย็นนะ มันเป็นเขาอันนั่นนะ เขา
กินข้าวเรื่อม ทำพระเนี่ย เขาเอาหม้อไปเอาปลาของสิ
เออ
ไปแบบนี้หนึ่งอยู่หนึ่งเขาหลอกเงิน เราจะมาเอาหม้อเนี่ย
อืม
มาพอมันมีนกไปต่อเลย
อืม
ปลาซ้ำลื่นกว่ามือนะบ่
โอ้ย
เบื่อ
ปืนแน่เนี่ย
ป่าสมมติ
นกเฮาหลายๆเนาะ
ปลากดเด้อกับนุดที่คืออย่างเงี้ย
เดี๋ยวละคัก
เออ คักเนาะ
พักแล้วปืนแน่
อ้าวทุ่มเขาบักง่ายๆฮะ กูเก็บมาจนเก็บน้ำกูไม่ไหว
เอาละ
เพชรเหรอ
หาข้าวน้ำก็กินอิ่มแล้ววันนี้ไปหา หนังสุมต่อก่อน เดี๋ยวทุกคนมัน ผมให้ที่โพสมาฝึก สูง ไม้ปัด เดี๋ยวจุดโพสดู กาดไม้ตัวเลยนะ ได้นกที่ห้าหกตัว ไปได้เอาไปเฮ็ดกินง่าย เอาชอบเฮ็ดกินแล้วก็ตะเวน คำละ เดี๋ยวกูมาให้ตัวเลยทุกคนสูงเลย โอ้ โอ้ หาโพนังซุ้มต่อก่อน ทุกเธอพอได้ เมื่อเฮ็ดกินแรง นั่งอยู่นี่นี่ กาดจะนี่ทุกคน เฮ้ยสูงเลยปุ๊ อันนี้พอเห็นนกสักตัวตัวแรกเลยนะ สมอยอยู่ นั่งเบิ่งก่อน มาฮอดบ่อนแล้วทุกคนเอ้ย ไปฝึก สับแรกบ่ได้ ยังว่ามันขำละ จะกินได้กินไปจังแล้วมื้อแลงนะ จะได้กินนกเก้าหรือบ่จัก หรือนกเก้าอยู่หม้อนี่แหละ ถ้าเบิ่งกันทีมงาน สามคนเขายังไป หายิงยังบ่ทันมาพอคนมาก่อน ไปฝึกกัน กกไม้ ตัวได้นกมันกินง่ายนี่ นกบ่เข้าสำเร็จนะ
ก็ผมมีตัวไว้ หนึ่งเขา
หนึ่งเขา ใส่กระตุก น้ำมัน เนาะผู้เขียนไว้นี่เนาะ ยังมันว่าเพื่อรับประกัน ผู้เขียนเลย ถ้าทีมงานหมดมายังสองคนยังผู้หนึง บ่มีแนวกินแล้วมื้อแลงนี่เนาะ ไปฝึกนกสำเร็จก็บ่เข้านกบ่เข้าซ้ำ ยัดกินเครื่องเก่านี่แหละเนาะ คือเก่าค้างไม้ไว้อยู่ หากินไปซ้ำแจ้งมื้ออื่นหาใหม่ โอ้ยสุกเลยบ่ โอ้ สุกแล้วบัดนี้ ปรุงก่อน คักก็ดึงบักทุกคนเลย สบายนี่นะ มีเห็ดบ่จะเท่าเฮาก็ ดีๆ เท่าเอารถนี่ คัก ไปปลายมันเย็นก่อน ตัวทุกคน เอาบอกดูนี่ ทีมงานนั้นผู้ที่ชี้มานะ ผู้ใดของเทมาเลยนี่เนาะ โอ้ยาวเลย เป็นเม็ดปลายไปเลยเนาะเกือบ2 เมตรไปเลยนะ
2 เมตร
ตัดแล้วนะ
ตัดหัวมันออกเลย
ในห่างชุด2 เมตร
อ๋อโธ่
เปียกเบิดโศก
ไปหายิงนก บ่ได้ของเทแต่นี่นะ
ทางเดือง
ฮะ เฮ็ดกิน เพิกนกกันบ่ได้เลย
บ่เข้าบ่
ฮะ
เอายิงยัง
บ่เข้า
ตับตับอยู่ฮะ
แบน
ยิงนก
ยิงนกเป้า2 บาทกัน
ยิงนกเป่าบ่ถือไปตั้งตัวแบน
ยังบ่ถึก
ยิงนกเป้า2 บาทบ่ถึก
เออบ่ถึก
โอ้ใครยิงพอบ่
เพิ่นนั่นแหละบ่ น่าทุกคน จน ยื้อกันสุดแขน
อืม
ก็ยังห่างอยู่ดีดีละ บ่ได้น้อยจังดี
จักเม็ดนี่บ่
เออจักเม็ด2 เมตรกว่าบ่เลยนี่
2 เมตร
ว้ายมันงาม
เออโธ่
ได้มันงาม
เฮ้ย
อีลาบ่อีลาสุด
เออเราจะ
ตัวบ่ใหญ่อันนี้โอ้ยตัวใหญ่บ่หานเอามันหรอกบ่ได้ทำ
งูจงอางทุกคนเลย อ่ะกินแรกตัวนี้แหละมื้อนี้นะ มื้อเว้นนี่กินนก มื้อนี้กินนั่น
ครบหมด
ยาวบ่
เออ
ตัดยาว
เอียนโคก โอ้ยอยากตีกนี่นะ
เออมันทัน
เออ
จริงแล้วมันบางหนึงนี่
ยังบ่ทันได้ตายคักเท่านี้นะ
งาม
ตีกอยู่
มันหากินกบกินเขียด
ไม่รู้
โอ้ยอย่าเลย
อยู่ห้วยบ่
เยอะโหย
เออ
เฮ็ดแนวนี้
อ่ะยัง
ถือว่าเข้าขาได้ขานี่ขึ้นมาบ่
ของแท้ทุกคนเลย
น้ำหน่อยนึงบ่
อืม
มักเผ็ดนี่เอาเป็นมากใส่บ่พอ บ่เผ็ด
เฮ็ดแก้วแล้วแก้วนี่
เผ็ดแจ่วบ่
อันนี้เสื้อเกือบเป็นโน่แต่ซื้อ
นี่ตัวนี้
แล้วก็เครื่องหอมมาต้ม
มีชมก็ใช่ชม
แก้ข้าว
บ่มีอันนั้นบ่อันหัวยิงไข่กับข่า
โอ้ยจะไข่ไม่ได้เอามาบอก เรื่องแห้งหมดเลย
เอาไปเลยเอาไปก่อน
ใครอยู่ต้องมีตัวนี้จะกู
มัดบอล
เออ
<laughs> กันไว้
กันไว้
จนได้มัดมันเนาะพอเนาะ
กันลม
<laughs> ความแท้ๆกันบ่มัดจังซี่
เข่งมีแน่นอนเด้
เก่งมาแน่นอน
เออ แล้วมันมอนเป็นยาวขึ้นเด้มันบ่เป็นใบเป็นนั่นเนาะ
อ่ะ โอ้ยบ่ได้นกบ่ได้ ของแท้บ่ได้กิน
เออ
กินแล้วว่าบ่มีได้กินแล้ว
<laughs>
บ่ได้กิน
บ่ได้พลาดแนวนี้เด้ เอาฟาด
โอ้ฝนอกๆเลยตัว สิเปื่อยเลยนี่
ปีนี้คอยฟันเมน พาอยู่หลังเนี่ยทอดว่า
ใกล้สิพอได้ป่องแล้ว
<laughs> ฟันเมน ได้หนามมัน5 6 7เล่มนี่แหละ
บ่ คิดว่า
เห็นว่าเสื้อฟันควายจะได้มันตัวใหญ่เลย
นี่พันผิดคอยบ่ฟาดในขณะคิดว่าชูกับมันน่ะ
เออ ของแท้บี
เอาทางนี้ได้นี่น่ะ มันจึงถูกเอาทางอันแปนี่ฟาดมันก่อนโลด
บีบักใหญ่
ทางแปทางนี้ฟาดมันไปทางอื่นแล้วจึงเฮ็ดมันมันนี่มันก็บ่ไป จิมาตำข้าง
ต้มแล้วก็ ติดตาอยู่เลยเนาะ
เป็นแต่แซ่บเลย
เต็มถ้วยจ้ะ
เอานี่ใส่บ่ก่อนบ่พอ อันโคลน
ใส่ไปใส่
ใส่ถ้วยบ่
ใส่รถใส่รถ ใส่ตำลังก็ได้
เนาะ
น้ำคุณก็ แซ่บเลย
คือว่าเป็นพวกไป
ชัว
ต้มใจของโค
ชัว
โอ้แจ่วนี่เป็นตะจำแห้งเนาะ
แหละ
มาแจ่วดีทุกคน
ไม่อยู่
เขียวครับครับ
นี่ตัวนี้อีกตัวนี้
อันนี้โลนกหรือมื้อเว้นนี่ บ่เบิด
ใส่บ่อันนี้นะ
บ่จะได้กินโลนกนี่บ่เหลือได้ ตะพานเพิ่นเอาของแท้มาอีกนะกินไป
ล่นนกก็ย่างเลย
นะบัดนี้ทุกคน ฮอดยามกินแล้วเลยกินแรกบัดนี้ อันกินแรกก็ คือเห็นนะเนาะคือ เอ็นโคกบ่ก็ว่านะ จงอางเนาะ
จงอาง
กับมัน ของกินเรือมา เวทนี่แหละ
บ่แม่นเรือแล้ว
มากินแลกนำกัน
กินบ่เบิดอันนี้
กินข้าวแล้วมีแต่เกมนอนแล้วบัดนี้มื้อเช้าบ่ได้หาตัวอีก
เดี๋ยวพาพานเพชรไปย่างดินอยู่ ไปบ่
โอ้ยมึงบอกว่า หูแจ้งตะไว้พอไป
บ่เคยมาเสิร์ฟ ตัว ยิงตัวใหญ่ได้
เอาถึงมีแต่นอนแหละ
อาจจะไป นอนแล้วนี่ก็ นอนจะคิด
โอ้คมคักเนาะเจียวนี่
กินจังได๋ก่อน
คักเนาะ เอาละ
ว้าต้องเฮ็ด
แต่ยาแบบมีมากไปเลยนะ
น่ะพุง พุงหนาแท้
หลุดโตอยู่เนาะ
เข้าก็ใช้เป่า บ่มีที่เข้าเลย
กินแบบ
เป็นแบบธรรมชาติ ดูพูดดูผา โอ้เจ้าเลยคักเลย
เจ็บกะกะจับ
โคมกับเขาเลย เจ็บดี
บ่
เจ้าเบิ่งน้องมาเจ้า มันละ ได้ไปจัง หามึงดูทุกคน หลังจากกินข้าวอิ่มแล้วนะ
นอนนะ
นอนพอไปพอมันเลย นี่พูดกันเลยตุลูตุลวนนี่ ให้พลาดนั้นเป็นผู้ได้งู
นอนก่อนนอนก่อนเพาะ
ข้างเรือเกมนอนแล้ว นี่ก็ พอ ก็เกมมันอยู่มันนอนแล้วบัดนี้นะ นี่บ่ได้นอนแขวนเนาะนอน ปูขี้ดิน เลยขี้เข็บหลายบ่หลาย เอาเสียงหมดแล้ว ทุกคนจบตัวนี้ มื้อนี้นะมื้ออื่น มาว่ากันไหม ขอนอนก่อนบัดนี้